โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับ ก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้จะตอบให้ทุกข้อความนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นฝากไว้ก่อนนะครับ แอปเช็คผลบอลใหม่ของ เอส ซี ซี ครับ เอส ซี ซี Live Score นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์วิธีดาวน์โหลดไว้ด้านล่าง ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเช็คผลบอลรวดเร็วทันใจก่อนใคร แล้วก็อย่าลืมไลน์แอดของเรา วี ไอ พี เค แอล เอ็น ครับ เอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์คึกคักจริงๆนะครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลา สามทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเจอกับน้องใหม่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวนะครับอุ่นเครื่องปรีซีซั่นถึง หก เกมครับชนะ สี่ แพ้ไป สอง นะครับเกมล่าสุดชนะบินเบา สองหนึ่ง ครับสภาพทีมไม่มีจอห์นโจเชลวีที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับส่วนตัวที่เหลือก็เป็นแกนหลักจากฤดูกาลที่แล้วครับทั้งเคียแรนทิปเปียบูโน่กิมาไรส์แนวรุกอย่างอลองแซงมักซิแมงโจเอลลิงตันกองหน้าเป็นคาลัมวิลสันเหมือนเดิมนะครับเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เลื่อนชั้นขึ้นมาในฐานะแชมป์เพลย์ออฟนะครับก็อุ่นเครื่องปรีซีซั่นถึง เจ็ด เกมครับเกมล่าสุดเสมอบาเลนเซียมา หนึ่งหนึ่ง นะครับแน่นอนสตีฟคูเปอร์เตรียมส่งตัวใหม่ลงนะครับทั้งดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูรวมไปถึงเจสเซ่ลินการ์ดแนวรุกแล้วก็กองหน้าอย่างไตโวอโวนิยี่นะครับหัวหอกตัวใหม่ก็พร้อมลงเล่นแล้วก็มีตัวเก่าที่อยู่กับทีมอย่างแจ็คโคแบ็กเนี่ยพร้อมลงเล่นเช่นเดียวกันนะครับผลล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไปปี สองพันสิบหก ในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับปรากฏว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับนิวคาสเซิลถล่ม สามหนึ่ง ในบ้านฟอเรสต์ก็เปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะครับแน่นอนก่อนเกมนิวคาสเซิลถูกยกให้เป็นต่อพอสมควรครับผมมองว่าฟอเรสต์แม้ว่าพยายามจะดึงผู้เล่นตัวใหม่มานะครับแต่ผมมองว่าเอาง่ายๆเกรดบอลยังเป็นรองนิวคาสเซิลที่มีการสร้างทีมมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับเอาง่ายๆเล่นเข้าขารู้อกรู้ใจมากกว่าแน่ครับเอาง่ายๆตัวใหม่เยอะก็จริงฤดูกาลที่แล้วแต่ว่าเล่นกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับผิดกับฟอเรสต์ที่ยังต้องใช้เวลาการจูนกันอยู่นะครับยิ่งเกมแรกออกมาเยือนที่เซนต์เจมส์พาร์คแฟนบอลเต็มความจุแล้วเนี่ยผมว่าไม่น่ารอดกลับออกไปครับเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลเน้นๆนะครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับให้เชียร์นิวคาสเซิลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย